นิกะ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 มาแล้วจ้าโอเคก็มีหลายๆคนถามกันมานะว่าเมื่อไหร่นิกะจะมาก่อนในนี้คิดรอมีคนถามว่าเมื่อไหร่จะมา แต่เด้มาแล้วนะครับเอาล่ะทีนี้เดี๋ยวก่อนที่จะไปพูดคุยเนี่ยผมอยากเอานี้มันสำคัญมากๆเนาะดังนั้นก็เลยอยากให้เข้าใจก่อนนะดูเวลาก่อนอันดับแรก สิบสามวัน สิบสามวันดูดีๆสิบสามวันนะครับทีนี้ S สิบสามวันเช่นเดียวกันครับ ออกพร้อมกันนะโอเคไหมอ่าออกพร้อมกันนะครับอ่าและทีนี้ตู้อันนี้ก็สิบสามวันเช่นเดียวกันครับดังนั้นทุกตู้จะไปออกพร้อมกันในตอนบัตรดำ หรือเรียกง่ายๆนะครับน่าจะวันสักยี่สิบประมาณนี้ถ้าไม่พลาดเกมน่าจะประกาศในการไลฟ์อีกหนึ่งดีเพื่อมี อี เอ็กซ์ ตัวใหม่มานั่นเองแต่แน่นะครับผมโอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยต่อว่า นิกะเนี่ยมันน่าสุ่มไหมคือเราคุยอย่างนี้ก่อนไอ้สามตัวที่มันมาใหม่คุณสังเกตดีๆนะเขียวแดงและน้ำเงิน ซึ่งแต่ละตัวสามารถฆ่ากันและกันได้แต่ S ฆ่านิกะได้เปอร์เซ็นต์เยอะกว่านิกะฆ่า S น้อยมากยกเว้นติดบูทแล้วหมัดวานอนอันนั้นเป็นไปได้แต่ในส่วนของคิด กับตัว S เนี่ยมันฆ่ากันได้ทั้งคู่งงไหมร่างคิดก็ฆ่ายามาโตะได้นะครับมันฆ่าได้ทั้งคู่นะครับดังนั้นหมายความว่าไอ้สองคู่นี้มันอาจจะดีกว่านิกะผมตอบกันตรงนี้เลยนะ อาจจะดีกว่าแต่ถามว่าแพทณปัจจุบันเนี่ยโล่ดีๆอ่ะไม่มี ตอบกันตามตรงนะโล่ดีๆไม่มีนะครับโล่ดีที่สุดในสำหรับผมตอนนี้คือแม่ใหญ่เอาเอาว่ายื้อธงได้ดีที่ที่สุดนะครับแม่ใหญ่รอลงมาคือเซโต้และนิกะแต่นิกะก็ยังเป็นตัวละครที่ส่วนตัวผมมองว่ามันยังป่วนอยู่ดี เล่นลำบากขึ้น แต่ป่วนอยู่ดียกเว้นบางเกม S ยามาโตะสามตัวไม่เหลือโอเคปะอันนั้นไม่ไม่เหลือแน่ๆมันมันไม่ไหวเพราะว่าตัวเดียวกูก็จะตุยอยู่แล้วนั่นเองนะครับ เอาล่ะทีนี้เรามาคุยว่าตัวนี้มันยังน่าสุ่มไหมผมก็ตอบอย่างนี้เมื่อกี้ที่ได้ยินมาละ แม่ใหญ่นิกะหมายความว่าอนาคตนิกะก็เป็นไปได้สูงเช่นเดียวกันที่ตัวของมันจะกลับมาเล่นได้ใหม่ มีสิทธิ์สูงมากนะครับเพราะแม่ใหญ่อ่ะขนาดว่ามีช่วงหนึ่งในตอนที่แคคเกอร์มาเล่นไม่ได้เสร็จแล้วณปัจจุบันแม่ใหญ่ก็กลับมาอีกแล้วงงมากคือมันจะมีแบบเล่นได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ได้ไม่ได้ผมเลยตอบตรงนี้ว่ายังไงก็เป็นตัวละครที่ควรมีติด ไอ ดี นั่นเองแต่การการันตี สามพันแปดร้อยสี่สิบ นะครับเหมือนเดิมเป๊ะโดยหนึ่งรอบใช้อยู่ที่สองร้อยสี่สิบ หนึ่งรอบใช้อยู่สองร้อยสี่สิบ นะครับย้ำดีๆนะครับนะคูณไหมครับสี่รอบมันจะตกอยู่ที่ประมาณสี่สิบนะครับอ่าสี่รอบตกอยู่ที่สี่สิบเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคำนวณให้ดูนะ สี่รอบคือสี่สิบมันจะแลกได้อันนี้หนึ่งใบครับซึ่งจะต้องใช้อันนี้สี่ใบหรือเรียกง่ายๆสุ่มตรงเมื่อกี้ทั้งหมดสิบหกรอบ โอเคไหมสิบหกรอบคือทั้งหมด สามพันแปดร้อยสี่สิบ คุณจะการันตีตรงนี้สี่ใบโดยสี่ใบเนี่ยคุณก็จะได้ในส่วนของนิกะเลยทันทีนะครับ อ่าเนี่ยเห็นป่ะหนึ่งใบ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 เท่ากับสี่ใบนะครับเบ็ดเสร็จ สามพันแปด ร้อยสี่สิบ นะโอเคนะเอาละทีนี้ก็มาอยู่ในตู้นี้ ตรงนี้เคลียร์นะจบนะ คำถามสุ่มดีไหมเมื่อกี้ตอบไปแล้วมีติด ไอ ดี ยังไงก็ดี ยังไงก็ดีแต่มีปัญหาก็คือว่า มันตู้บัตรดำไม่ใช่ อี เอ็กซ์ เว้ยแล้วแม่งดักกันขั้นสุด จริงๆมันดักกันสุดเลยนะมีทั้งคิดรอทั้งคือส่วนตัวผมคิดว่านิกะจะมาแต่มาตู้หน้าแล้วผมอะกะให้เพื่อนๆอะไปสุ่มกันตู้บัตรดำตู้หน้าอยู่แล้วเพราะไม่คิดว่าเกมอะมึงจะเอาคิดรอเอา S เอานิกะมาอยู่พร้อมกันมึงบ้าไปแล้ว เอากันตรงๆอะนะมึงบ้าเกินไปแต่มันทำไปแล้วไงปัญหาคือ ไม่รู้ดิถ้าตอบแบบส่วนตัวนะส่วนตัวนะไม่สุ่มข้ามยาวเลยเหตุผลเพราะว่า อีกสองตัวเนี่ยมันจะเก่งส่วนตัวคิดว่าอย่างนั้นนะแต่ถ้าอ่อนนี่คือซวยจัดเลยมันเป็นอย่างนี้ ไอเนี่ยเป็นหมัด นะย้ำหมัดเพื่อเอามาฆ่านิกะแล้วส่วนใหญ่ที่ผมสังเกตตัวเกมมันจะเป็นอย่างนี้เว้ยเช่นสมมุติก่อนหน้านี้มันเอาช่วงนิกะมีเอ่อ S มาใช่ไหมเฮ้ยตัวแชงส่วนใหญ่ถ้ามันเอาตัวอันนี้เอาอย่างไคโดก็ได้ไคโดอ่ะไคไคโดวิ่งอะครับ พอไอตัวละครที่มันเอามาเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเอาอีกตัวหนึ่งที่เป็น อี เอ็กซ์ ใหม่มาฆ่าตัวนั้นที่มันเฉลยงงไหมยกตัวอย่างเช่นคนเอาไคโดมา แม่งเอา S ยามาโตะมาซึ่งมันฆ่า งงว่าส่วนใหญ่จะเป็นอย่างนั้นและนิกะผมมองว่ามันอาจจะเป็นอีลอบเดียวกันเคลียร์ไหมเฮ้ยนิกะมาละ มันต้องเอาตัวมาฆ่าแต่ประเด็นคือมี S ยามาโตะเพื่อฆ่าอยู่แล้วไง มึงจะเอาตัวอื่นมาฆ่ามันอีกเหรอ อันนี้คือที่ผมให้แบบ question mark ไว้เฉยๆนะเออแค่ question mark เฉยๆที่เหลือ ค่อยไปลุ้นแต่ส่วนตัวคิดว่าอาจจะเป็นสายวิ่ง ที่ฆ่านิกะก็ได้เป็นไปได้เพราะสายวิ่งที่ฆ่านิกะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่มีมาก่อนนะครับ ไม่มีนะย้ำดีๆนะ S ยา S เอ่ออะไรนะคิดรอคู่กับ เออคิดรอแหละมันไม่ได้ฆ่านิกะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะคือเกมไหนมีนิกะสามตัวคิดรอเล่นถือว่าลำบากนะแย่งธงลำบากมากนะครับดังนั้นสายวิ่งฆ่านิกะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีตอนนี้มีแค่หมัด แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งถ้ามีสายวิ่งที่ฆ่านิกะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบตัวนี้นะ มึงจบผมบอกเลยเพราะว่า S ยามาโตะอันนี้ก่อนหน้านี้ผมลงคลิปไปแล้วว่าสุ่มตู้นี้หรือว่าตู้คิดรอกับ S ยามาโตะสุ่มคู่ไหนดีส่วนตัวผมเชียร์ให้เอาคิดรอ เพราะฆ่าเสร็จมันดึงธงได้ งงป่ะแต่แล้วไอ้เกรดธงณปัจจุบันเนี่ยมัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เว้ยสายมัดกว่าจะดึงได้ล่อไปสามสิบวิมั้งมันเสียเวลามันฆ่าได้มันก็ดึงไม่ได้งงว่ามันเหมาะแบบแค่ฆ่าโลกกับวิ่งอ่ะแต่ไม่เหมาะดึงธงมันไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับสมัยก่อน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มันยังดึงได้ครับยี่สิบวิอะไรมันมันก็เสียเวลาแล้วนะแต่มันไม่เหมือนสายวิ่งดึงไงแต่อย่างที่รออ่ะฆ่าได้เสร็จแม่งดึงทันทีหรืออาจจะหน้าด้านดึงไปเลยก็ได้มันตัวพลิกเกม เคลียร์ไหมเคลียร์ไหมเออผมเลยคิดว่าชิบหาย แล้วถ้ามันมีสายวิ่งที่ฆ่านิกะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มามึงจะเป็นยังไงวะ คือผมบอกเลยถ้ามาจริงมันมันจะเก่งกว่าคิดรออ่ะผมพูดอย่างนี้เลยอ่ะ เออถ้าถ้ามันฆ่านิกะได้มันเก่งกว่าคิดรอทีเนี้ยเราก็ต้องไปลุ้นกันว่าไอ้ตัวหน้าเนี่ยมันจะเป็นโล่ก่อนหรือวิ่งก่อน ถ้าเป็นโล่ก่อนกูโล่ง อันนี้คือส่วนตัวนะถ้าเป็นโล่ก่อนคือโล่งหมายความว่านิกะจะไปดึงตัวนั้นไม่ได้มันอาจจะสู้โล่ตัวนั้นไม่ได้เลยอะครับส่วนตัวนะคิดว่าน่าจะเป็นคือแบบถ้าอ่ามันจะเหมือนกับกรณีเดียวกับที่เราเล่นเป็นลูฟี่ ลูฟี่เสื้อเหลืองอะครับแล้วก็เจอแชงค์อะคือมึงมึงต้องหนีอะผมคิดว่ามันอาจจะเป็นแนวนั้นคือแบบนิกะเจอตัวเนี้ยมันมันจะไม่กล้าเข้าไปเล่นเลยอะเพราะรู้ว่าเล่นแล้วฆ่าไม่ได้อะเหมือนกับแคคเกอร์เจอเซโต้อะครับมันก็อารมณ์เดียวกันอะผมว่าแคคเกอร์คือสู้เซโต้ไม่ได้อะไรเงี้ยผมกลัวว่ามันจะเป็นอย่างนั้น ถ้าหากเป็นโล่ในตัวหน้านะถ้าเป็นโล่โล่ง บอกเลยว่าโล่งอกเพราะโล่ตัวนั้นมันจะทำมาเพื่อกันเอสยามาโตะ นะครับทำมาเพื่อกันตัวนี้แต่ถ้าเป็นวิ่งมึงกันนิกะแน่ๆ ที่เหลือเราก็ค่อยไปลุ้นเนาะเอาล่ะทีนี้สามตู้นี้ต้องมีคนถามว่าสุ่มตู้ไหนดีนะครับผมก็ตอบเลยคิดรอเหมือนเดิม เหมือนเดิมคำตอบที่ให้นะตอนนี้นะเพราะผมมองว่ายังไงมันก็ป่วนเหมือนเดิมครับไม่ต่างเลย S เอ่อยามาโตะมาไม่ไม่ได้มองว่าเล่นลำบากขึ้นอ่ะโอเคป่ะผมไม่ได้มองเลยอ่ะเออเพราะว่าส่วนใหญ่ S ยามาโตะมันจะไปบู๊เว้ยแล้วคนที่เราจะเจอนะปกติมันก็เหมือนเดิมไม่ใหญ่นิกะ ยกเว้นเจอ S ยามาโตะสายกันธงอันนั้นมึงตุย อะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็สรุปเป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวมีคนถามว่าเอ้ยแล้วนะแพทเนี้ยมันเล่นได้ไหมก็เจอกับเบสยามาโตะค่อนข้างลำบากนะมันมัน one shot คือเจอคิงกูก็แทบจะไม่ไหวอยู่แล้วไงเอสยามาโตะมันหนักกว่าเดิมอีกอะคือ มันลำบากกว่าเดิมอะถ้าให้ผมพูดนะผมเลย มองว่าถ้ามีแม่ใหญ่หรือเซโต้ไปเล่นคู่นั้นดีกว่าถ้าให้เลือกนะถ้าให้เลือกนะเพราะว่าบางเกมมันเจอเอสยามาโตะสองสามตัวไม่ไหวจริงๆนะมันมันไปตายไปตายอย่างเดียวเลยอะนะแต่ถามว่าก็ยังเป็นตัวละครที่เล่นได้ดีนะถ้าเทียบกับหลายๆตัวยังไงก็ยังดีเหมือนเดิม นะครับแค่ตายไวกว่าเดิมมันไม่ได้ยืนทั้งเกมเหมือนเหมือนกับแต่ก่อนแค่นั้นเองนะโอเคก็ไหนๆพูดเยอะแล้วเดี๋ยวเข้าเกมไปเล่นให้ดูซักเกมหนึ่งแล้วกันเนาะเข้าเกมไปที่เรียบร้อยนะครับอันนี้ผมขอเลือกเกมที่มีคิดรอ S ไม่ใหญ่คิงคือแบบพยายามค้าๆที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะได้เห็นภาพตรงกันเนาะเอาล่ะมาเดี๋ยวผมไปที่ตรงกลางและเดี๋ยวน่าจะเจอกับ S มาโตะป่ะวะ มัดปักโอเคต่อยสวนนะครับ เจอไหมมาละมาละโอเคหลบแรงกระทืบบึ้งเลือดแม่งเต็มนะเห็นปะกระทืบเสร็จเลือดแม่งเต็มนะแม่งไม่ลดเลยนะอันนี้คืออยากเอาให้เห็นก่อนว่ามันลำบากตรงไหนก่อนนะครับ เอาละกูโดนละ เอื้อดอกแรกยังไม่แรงบอกเลยว่ายังไม่แรงเดี๋ยวดอกสองอะเต็มเต็ม เคาน์เตอร์สวยงามขอบคุณครับคิงอุ๊ยอุ๊ย โอ้ยเอสเล่นกูแล้ว ปึ๊บปึ๊บ โอเคทัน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 ปรับต่อ แม่งอยู่อ่ะอ้าวเคาน์เตอร์เนี่ยคือมันจะกันได้แต่แบบอ้าวตายซะตายคิงโอเคตายไปก่อน ปึ๊บโอ้โหสวยแต่มัน <laughs> อ้าวกูอยากจะบ้า แต่เห็นใช่ไหมว่ายื้ออ่ะได้นานอยู่ไหมก็สักระยะเลยเห็นปะแต่ตายไหมตายมันรอดยากครับเพราะว่า ค่ามันไม่ตายอ่ะถ้าสำหรับนิกะเจอเอสยามาโตะนะ โอเคเอาใหม่ หมัดวานอนก็ไม่ตายนะยกเว้นติดบูทมีสิทธิ์ตายถ้าติดบูทนะอ่ะเดี๋ยวหาหาจังหวะแป๊บหนึ่ง มันจะเล่นกูเลยไหมเนี่ย คืออยาก <laughs> ว้าวไปแล้วเดี๋ยวผมเล็งฟี่นะเดี๋ยวเล็งฟี่นะ บึ๊บโอเคโดน ทำไมต้องเล็งฟี่เพราะต่อยมันมันก็ไม่ตายไง โอ้แม่งไม่โดนสักคนโอ้โห กูโดนคืนโอ้ยตายอีกแล้ว กระทืบปึ๊บโอเคฆ่าได้หนึ่งและกูก็ตายอีกแล้วครับท่าน <sighs> ชัดเจนเนาะชัดเจนเนาะอ่ะเนี่ยคือสภาพของนิกะผมเลยอยากเอาเกม ประมาณเนี้ยให้ดูว่าเออแพทปัจจุบันน่ะนิกะเจออ่ะมันเป็นยังไงนะครับอ่าหวังว่าน่าจะเห็นภาพกันชัดเจนเนาะอ่ะมาอีกทีกูจะตายรอบสามไหมเนี่ย สองรอบนี่เกินพอแล้วนะ วึบโดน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 อ้าวไปเดี๋ยวนัวที่ตรงนู้นนะครับเพราะเพื่อนน่าจะอยู่แถวนี้กันนะ ต่อยต่อยเต็มตัวเต็มตัววึบ โดนเว้ยหนึ่งตัวโอเค อุ้ยธงธงเสียวะ ธงเสียวะ เอ้า อ๋อเพื่อนตายอีกแคคเกอร์กูเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอเค โดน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 แม่ใหญ่โดนกระทืบอ่ะโดนโอ้โหแม่ง ซ้อนน่ะเดี๋ยวผมดึงธงนะ ถ้าถ้า ถ้านะลบนั่นแหละ อุ้ยธงนู้นก็เสียธงนี้อาจจะทันนะยกเว้นแม่ใหญ่มันบีมบีมแหละ รู้จักกันดีเออมันบีมแหละโอเคธงนี้ไม่ทันนะครับ แต่เพื่อนตรงนู้นได้นะก็ลุ้นเพื่อนว่าอยู่ได้แล้วกันไหมนะครับ อ่ะโอเค เพื่อนน่าจะรอดนะโอ้ชนะชนะเพราะเพื่อนนะเพราะธงนี้เราไม่ได้นะครับก็เป็นประมาณนี้ในการเล่นนิกะเนาะ